เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชยานิตพวงมาลัยเลขที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุกุไทยนาคีสังเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
กับผมชื่อเด็กชายพีชัยอุทานเลขที่สิบครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอขุนหาญ คือวัดป่ามหาเจดีย์แก้วหรือวัดล้านขวด
วัดป่ามหาเจดีย์แก้วหรือวัดล้านขวด ตั้งอยู่ในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ที่ได้ชื่อว่าวัดล้านขวดเป็นเพราะว่าสถานที่ต่างๆภายในวัดถูกประดับประดาด้วยขวดแก้วหลากสีหลายแบบรวมกันกว่าหนึ่งล้านห้าแสนใบจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอขุนหาญโดยจุดเริ่มต้นเป็นความคิดริเริ่มของพระครูวิเวกธรรมจารย์ที่ได้มาปฏิบัติธรรมบริเวณนี้และพบว่ามีขวดถูกทิ้งเป็นจำนวนมากหลวงปู่เห็นว่าขวดเหล่านี้มีสีสันสวยงามและสามารถนำไปตกแต่งอาคารได้และยังช่วยประหยัดงบอีกด้วย
ต่อมาวัดล้านขวดก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาชื่นชมในวัด วัดล้านขวดก็เริ่มสร้างอาคารต่างๆเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นวัดล้านขวดที่สมบูรณ์แบบดังปัจจุบันนี้ค่ะ
ปลาดุกตัวใหญ่มาก
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณครับ